สวัสดีครับผม ซี เอ็ม Chaiya นะครับ วันนี้พาทุกท่านมาชมที่ดิน ติดน้ำแม่ริมนะครับ ด้านหลังพื้นที่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูที่น้ำแม่ริมนะครับ พื้นที่ตรงนี้ตั้งอยู่ตำบลสะลวงนะครับอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ พื้นที่เริ่มจากแนวคันนาตรงนี้นะครับ ไปถึงตรงเสานะครับ ก็ด้านนี้ก็จะเป็นด้านทิศตะวันตกนะครับ ด้านถนน ก็จะเป็นด้านทิศตะวันออกนะครับ ด้านนี้ ก็มีลำเหมืองนะครับ น้ำดีดินดีนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมพาเดินชมนะครับ พื้นที่ด้านหลังก็จะเป็นวิวภูเขานะครับ พื้นที่หนึ่งไร่สิบเอ็ดตารางวานะครับ ต้องการขายยกแปลงนะครับ ตรงนี้ ด้านข้างเคียงก็มีบ้านนะครับ ช่วงนี้กำลังจะทำนากันเพิ่มนะครับ พื้นที่ห่างทางหลวงสามศูนย์ศูนย์เก้านะครับ แม่ริมสะลวงนะครับ ตรงนี้ก็อยู่ประมาณ หนึ่งจุดสอง กิโลเมตรนะครับ กับหมู่บ้านนะครับ ห่างประมาณนี้ และห่างตลาดสดนะครับ สันปะยางประมาณ สอง กิโลเมตรนะครับ บรรยากาศดีนะครับตรงนี้ และห่างตัวเมืองเชียงใหม่ สามสิบสี่ กิโลเมตรนะครับ การเดินทางก็สะดวกนะครับ เข้าออกได้หลายเส้นทางนะครับ เดี๋ยวผมจะลองพาเดิน ไปตรงที่ดินติดน้ำนะครับ พื้นที่กำลังพอดีนะครับ หนึ่งไร่สิบเอ็ดตารางวาตรงนี้ เหมาะจะทำบ้านพักต่างอากาศหรือบ้านสวนนะครับ ก็บรรยากาศโดยรวมประมาณนี้นะครับ ครับ ตรงนี้ก็เป็นน้ำแม่ริมนะครับ สำหรับท่านที่สนใจก็ลองติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด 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 ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ไอ ดี ไลน์ ซี เอ็ม แล้วก็ สอง สี่ ตัวละ ซี เอ็ม นะครับ ฝากท่านผู้ชมติดตามช่องผู้ชายออนทัวร์ที่ดินเชียงใหม่ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมครับ สวัสดีครับ